สวัสดีครับ นี่คือก้านมือเร่งนะครับ ของเครื่องตัดหญ้านะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมแค่ชุดนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับ ไม่สามารถดับเครื่องได้นะครับ ไม่สามารถดับเครื่องได้นะครับ มันจะเป็น2กรณีนะครับ คือคอยเสีย1นะครับ แล้วก็ตรงสวิตช์นะครับ เสียนะครับ แต่อีกอาการหนึ่งอาการเนี่ยมันเป็นอีกอาการหนึ่งนะครับ ก็คือสายไฟขาดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไล่สายไฟก่อนนะครับ ผมก็มาดูที่ชุดสวิตช์ที่เคยเจอก่อน เพราะว่าไม่คิดว่า จะเกิดอาการสายขาดได้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ไม่ติดจริงนะครับ ไม่ติดจริง ก็เดี๋ยวเราทำการรื้อ body ดูนะครับ ชุดสวิตช์นะครับ ผมก็คาดว่าน่าจะเป็นชุดสวิตช์นะครับ อันนี้มิเตอร์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวหาว่ามิเตอร์ใช้ไม่ได้ ก็ทำการเปิด body ออกมานะครับ แล้วก็รื้อชุดสวิตช์ออกมานะครับ มันจะมีขานะครับ ขา contact นะครับ ให้เราดัดขานะครับ ทั้งสามขาเลยนะครับ มีกลางซ้ายขวานะครับ ก็ดัดเอานะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ หรือดัดเยอะก็ได้ก็แล้วแต่ ดุลพินิจเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวดัดนะครับ ดัดให้มันโค้งๆอีกหน่อยนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสมันกดได้เต็มๆนะครับ อันนี้คือหนึ่งอาการนะครับ คือเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ตัวนี้หรอก แต่ผมคิดว่ามันเป็นที่ตัวนี้ ผมไม่ได้ไล่สายตั้งแต่แรก เพราะโดยปกติแล้วอ่ะ ถ้าโดนอะไรทับอ่ะ ไอ้ตรง สายอ่อนนะครับ มันก็จะต้องบี้ด้วย แต่นี้สายอ่อนไม่ได้บี้นะครับ ก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะโดนอะไรทับ ก็ไม่ได้มองที่สายขาดเลย โดดข้ามไปเลยนะครับ ครับ ก็อันนี้เราทำเรียบร้อยนะครับ แต่มันก็ยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายแล้ว เดี๋ยววัดทีละเส้นเลยครับ สีดำ ก็อันนี้ วัดสีดำนะครับ สีดำติดนะครับ ต่อมามาวัดสีแดงนะครับ นี่ครับ สีแดงไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ว่าจุดไหนมันขาดนะครับ สีแดง ก็ปรากฏว่านะครับ เจอตรงนี้เลย ตรงหางปลาเสียบเลยนะครับ น่าจะโดนอะไรทับมา หรือว่าโดนหนูแทะหนูแทะมันก็ต้องแทะกระดูกงูด้วย แทะท่อเฟกด้วยนะครับ ก็ผมจะตัดต่อนะครับ แล้วก็บัดกรีใส่ท่อหดนะครับ จะไม่ม้วนอย่างเดียวแล้วใส่ท่อหดนะครับ จะต้องบัดกรีด้วยนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกขั้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบอ c เซสซอรี่มันทั้งหมดนะครับ นี่ครับ การเก็บสายนะครับ ต้องเก็บให้เนียนนะครับ มันถึงจะไม่หนีบอะไรเลยนะครับ ก็เก็บเนียนนะครับ เด้งนะครับ ตัวล็อกคันเร่ง แล้วก็คันเร่งกดได้นะครับ อันนี้ก็ล็อกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูระบบสวิตช์กันนะครับ เปิด ปิด เปิด ปิดนะครับ โอเคนะครับ จบงานได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณครับ